สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากคราวที่แล้วครูได้สาธิตการทำกระทงจากใบหมากนะครับหมากเขียวเนาะคราวนี้ครูจะเปลี่ยนเป็นใบลิ้นกระบือครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ด้านบนจะออกสีเขียว ด้านล่างจะออกแดงๆแบบนี้นะครับ ใบลิ้นกระบือ หรือว่าใบกระบือที่เขาเรียกติดปากกันนะครับ เลือกใบที่กว้างสวยๆนะครับ พอดีพอดีแล้วก็ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปนะครับ ตัดปลายตัดโคนให้เรียบร้อยนะครับนะฮะมาประดิษฐ์เป็นกระทงกันนะครับ ซึ่ง <coughs> ใบลิ้นกระบือนั้นมีความทนนะครับ อุปกรณ์นอกจากนี้ก็จะมีตะปูฮะตะปูนี้ให้ใช้ตะปูเข็มแต่ว่าหัวมันโตนิดนึงนะครับ หัวโตนิดนึง ถ้าหัวเล็กเนี่ยเวลาปักลงไปมันจะจมนะครับ ใบไม้ที่เราปักไปเนี่ยมันก็จะหลุดง่ายนะครับ ก็จะมีแม็กนะครับ อันนี้คือกลีบที่ม้วนแล้วนะครับม้วนแล้วเนาะแล้วก็จะมีฐานครับฐาน ในที่นี้ครูขออนุญาตใช้โฟมนะครับ เพราะว่าสะดวกในการประดิษฐ์แล้วก็สามารถเก็บมาใช้ได้ต่อนะครับ ครูไม่ได้ทำเป็นกระทงลอย แต่ว่าทำเป็นกระทงสำหรับใส่งานแกะสลัก แต่ว่าคนที่เข้ามาเรียนรู้ก็นำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นกระทงลอยก็ให้ใช้เป็นต้นกล้วยหรือว่าต้นผักตบชวา หรือว่าสโหนก็ได้นะครับ เราได้มาแล้วนะครับ เลือกขนาดตามที่ต้องการ แล้วก็มาเฉือนขอบด้านหนึ่งนะครับ เฉือนขอบด้านหนึ่งให้มันโค้งนะครับ ตรงนี้ด้านล่างเฉือนให้โค้งนะครับ จนได้ลักษณะประมาณนี้ อันนี้ครูเฉือนมาให้แล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับจนรอบนะทำไมต้องเฉือนให้มันโค้ง เพราะว่าเวลาเราติดกลีบเนี่ยกลีบมันจะได้โค้งได้รูปพอดีนะครับ ไม่ฉะนั้นขอบมันจะตั้งไม่สวยนะครับ เอาละเรามาดูวิธีการพับกลีบกันก่อนครับก็คือแม็กนะครับตะปูกออกก่อนนะครับ เราได้ใบกระบือมาแล้วนะครับ ผึ่งลมให้มันนิ่มสักครู่หนึ่งเพื่อที่จะให้ใบไม่ช้ำไม่แตกนะครับนะจากนั้นเราก็หันด้านสีเขียวเข้าหาตัวนะครับ หันด้านสีเขียวเข้าหาตัว มือถ้าถนัดขวานะครับ มือซ้ายจับด้านบนตรงกลางนะครับ ถ้าถนัดขวานะ มือขวาจับตรงริมตรงนี้ มือซ้ายจับตรงกลางข้างบนนะครับ ถ้าถนัดซ้าย เราก็จับมือซ้ายนี่จับริม มือขวาจับบนอย่างนี้นะครับ แต่พอดีครูถนัดขวานะครับ ดูนะ วิธีพับก็คือ พับชายมาเล็กน้อยนะครับ พับชายด้านขวาหรือว่าด้านที่เราถนัดมาเล็กน้อย แล้วก็ม้วนมาเรื่อยๆครับ ม้วนมาเรื่อยๆนะครับ ด้านบนอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ หนีบไว้ก่อน ค่อยๆม้วนมานะครับ ถ้าเราปล่อยตรงนี้ แล้วม้วนไม่ได้รูปนะครับมันจะกินพื้นที่แบบนี้ครับม้วนมาอย่างนี้นะดูนะที่ผิดนะครับม้วนมาเรื่อยๆแบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วทีนี้ชายที่เหลือตรงนี้มันจะสูง มันจะไม่สวยนะครับฉะนั้นมือตรงนี้จับเลยห้ามปล่อยนะครับ มาแล้วก็ม้วนครับ ม้วนไปเรื่อยๆครับให้มันแน่นนะครับแล้วก็ค่อยปล่อยคลี่ลงมาแล้วหนีบบนไว้เลยครับ ม้วนมาเรื่อยๆนะครับ พอเหลือชายประมาณนี้ให้พับชายกัน เก็บเข้าไปข้างในครับ ประมาณนี้ นะครับ ดูใกล้ๆเนาะ นะครับจากนั้นเย็บเม็กด้านล่างครับ ตรงนี้ตัดชายออกแต่อย่าเพิ่งตัดก็ได้นะครับเดี๋ยวรวมกันก่อนแล้วก็วัดขนาดได้เท่าๆกันนะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะ เราจะจับด้านแข็งนะครับจับด้านแข็งไว้ก่อน หนีบนครับพับชายเล็กน้อยนะครับแล้วก็ม้วนมา ใบลิ้นกระบือที่ครูบอกเมื่อข้างต้นว่าต้องผึ่งลมให้นิ่มก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะแตกง่าย เก็บชายครับพเยอะนิดนึงเก็บชายแล้วปิดทับเข้าไป ไม่มีการบีบนะฮะอย่าบีบบีบแล้วใบมันจะช้ำได้ง่าย แบบนี้นะครับ ม้วนให้แน่นนะครับ เก็บชาย เย็บครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้จำนวนตามที่เราต้องการ ถ้าเราใช้ใบที่มันไม่แก่มากนะครับมันจะม้วนง่ายเพราะมันนิ่มแต่ต้องเลือกใบที่มีความกว้าง ค่อนข้างมากหน่อยถ้าต้องการกลีบใหญ่นะครับยกเว้นต้องการกลีบเล็กๆก็เอาใบเล็กหน่อยอันนี้ขึ้นอยู่กับ ขนาดของกลีบที่ต้องการใช้นะครับพอได้เสร็จแล้วนะครับเรามาวัดปลายกลีบครับวัดความยาวเท่าๆกันจากนั้นใช้กรรไกรตัดโคนออกครับ แบบนี้นะครับทำไปเรื่อยๆจนได้จำนวนตามที่ต้องการพอดีครูเตรียมไว้ให้แล้วนะครูเตรียมไว้แล้วเนาะ นะครับ ก็เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยอันดับแรกนะครับนะฮะเราจะใช้ ฐานที่เราเตรียมไว้นี่แหละในที่นี้ครูใช้เป็นโฟมนะแต่ได้ทำเป็นกระทงลอยประยุกต์ใช้เป็นต้นกล้วยได้นะครับต้นกล้วยก็ต้องเกลาตรงนี้เหมือนกันโค้งเหมือนกันนะ จากนั้น ลงมาพับครับ พับนะฮะเอาด้านสีแดงออกนอก นะครับถ้าพับอย่างนี้มันก็ไม่สวย นะครับ เราสันเนี่ยเก็บเอาไว้นะครับให้พับทบตรงสันพอดีจากนั้นเราวางทาบลงบนโฟมบนฐานครับ ดึงลงมาครับ ติดตะปูข้างบน1ตัว ข้างล่าง1ตัว นะครับอันที่2ครับ พับเหมือนกันนะครับ นักเรียนจะสลับก็ได้ลูกสลับ ด้านแข็ง กับด้านอ่อนนะครับเอาแข็งขึ้นเอาอ่อนขึ้นก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ แต่ครูจะให้ด้านแข็งขึ้นเลยนะเพราะโคนใบมันจะเล็กหน่อยนะครับ วางทับเข้าไป อันนี้บางคนก็จะเรียกว่าการ พับพลีทนะครับ แบบจับพลีท ดึงลงมาครับ แล้วก็ปักตะปูครับ ดูอีกครั้งครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะรอบนะครับ สังเกตด้านบนนะครับตรงนี้นะตรงนี้จะชิดกันหน่อยนะครับมองเห็นไหมเห็นนะ แต่ด้านล่างจะกว้างขึ้นนิดนึง นะครับ นี่นะทำไปเรื่อยๆจนรอบนะครับ ปักไปเรื่อยๆจนรอบนะครับ อันนี้ใกล้เสร็จแล้ว ใบลิ้นกระบือถ้าเราผึ่งลมมันจะนิ่มนะครับทีนี้พอประดิษฐ์เสร็จแล้วเรานำไป ฉีดน้ำพรมน้ำบางๆนะครับ เราผ้าคลุมเอาไว้ผ้าขาวบางชุบน้ำคลุมเอาไว้นะครับหรือถ้าทำไว้ล่วงหน้าก็ใส่ถุง นะครับใส่ถุงพลาสติกมัดปากให้แน่น ก่อนใส่ถุงก็พรมน้ำบางๆนิดเดียวเนี่ยใส่เยอะนะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ช่องล่างนะครับ ใบลิ้นกระบือก็จะสดขึ้น หรือเข้าตู้เย็นไม่ได้ถ้าเกิดเป็นขนาดใหญ่ เราก็ใช้ผ้า ชุบน้ำนะครับบิดหมาดๆคลุมไว้ แล้วก็คอยหมั่นมาเปิดดูนะครับ ให้มันมีความชื้นอยู่เสมอของสดนะครับต้อง ให้มันมีความชุ่มชื้นอยู่เสมอถึงจะ อายุการใช้งานก็จะนานหน่อย ใบตองก็เช่นเดียวกันนะครับ ทำแบบนี้ไปจน เต็มนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเต็มในกลุ่มให้ดูอีกทีนะครับ จนถึงแผ่นสุดท้ายนะครับ อันสุดท้าย ครูใช้วิธีพับทบนิดหนึ่งนะครับ พับใบทบเป็นเส้นเดียวกันอย่างนี้นะฮะ พับชายเข้า แล้วก็ปิดทับตรงนี้เลย จากนั้นก็ดึงลงมาครับ เรียบร้อยนะครับเราหุ้มฐานเรียบร้อยแล้ว นะครับด้านบนนะ ด้านล่างอาจจะไม่เรียบร้อยหน่อยเดี๋ยวมีใบตองปิดล่างอีกทีหนึ่งเราก็จะได้ฐานสำหรับทำกระทง นะครับเดี๋ยวนำกลีบมาติดเลยครับ เรามาติดกลีบกันเลยนะครับ นำกลีบที่ได้นะครับ เราจะหันด้านสันทบตรงนี้ออกข้างนอกนะครับ หรือจะนำเข้าข้างในก็ได้ครับนักเรียนแต่ครูจะหันออกข้างนอกนะครับ ปักลงไปนะครับ ใช้ตะปูตรึง2ตัวนะครับกันกลีบขยับ การตรึงด้วยตะปูต้องระวังหน่อยนะครับ เวลาหยิบจับ ปลายมันจะแหลมนิดนึง ที่2นะครับ วางเรียง ชิดกันนะครับไม่ต้องชิดกันมากและไม่ต้องห่างมากนะครับ ประมาณนี้ปลายตรงนี้พยายามให้ดูให้ตรงกัน ตรึงตะปู2ตัวเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อความหนาแน่นของชิ้นงานให้มั่นคงหน่อยติดต่อไปเรียงชิดกันเลยครับ ติดแบบนี้ เรียงชิดกันไปจนรอบนะครับ เลือกกลีบที่มีขนาดเท่าๆกันนะครับ ส่งปลายกลีบสูงเท่าๆกัน ชายด้านล่างถ้าเหลืออย่างนี้เราตัดออกได้นะครับ ติดแบบนี้ไปจนรอบนะครับ ไปจนรอบนะให้เรียงชิดกันไปนะครับ พยายามเลือกสีใกล้เคียงกันสีจะได้เสมอนะครับ อันนี้ปักชั้นที่1จนรอบแล้วนะครับ ปลายต้องพยายามให้สูงเท่าๆกันนะครับชั้นที่1ครบแล้วทีนี้ชั้นที่2ครับชั้นที่2เราก็มาปักสับวางเหมือนเดิมครับ หันด้านทบออกข้างนอกนะครับ ลดปลายกลีบลงมาเล็กน้อยนะครับ จะสูงไม่เท่ากันเลยนะ ถ้าสูงเท่ากันมันก็จะดูหนาไป ลดลงมานิดนึงครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปักเข้าไป ปิดตะปูหรือปิดรอยแม็กข้างบนที่เราเย็บไว้ให้มิดชิด ตรึงตะปู2ตัวเหมือนเดิมนะครับ ทับไปเลยครับ ลดความสูงลงมาหน่อยนึง ติดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ชายที่เหลือตรงนี้เดี๋ยวพอรอบแล้วเรามาตัดออกได้ นี่นะครับ ชั้นที่2สับวางชั้นที่1มันจะดูหนาขึ้นนะครับ อันนี้ได้ชั้นที่2แล้วนะครับ2เลยนะครับ เดี๋ยวทำสับวางชั้นที่3ครับ ชั้นที่3เราจะ ปักให้มันตรงกับชั้นที่1นะครับ ให้ตรงกับชั้นที่1นะ ลดกลีบลงมานิดนึง นะครับ ลดความสูงลงมาหน่อยนึง ให้มันอ้าออกนะครับ ใช้ตะปู2ตัวเหมือนเดิมครับ ถามว่าทำกี่ชั้นถึงจะพอ ก็ดูให้รูปทรงมันสวยงาม ก็โอเคแล้วนะครับ ชั้นล่างๆเนี่ยกลีบมันจะค่อยๆอ้าออก เพราะว่าเราเกลาฐานข้างล่างให้มันโค้งแล้วใช่ไหมครับ กลีบเนี่ยค่อยๆอ้าออกเล็กน้อย ฐานตรงนี้มันเลยใช่ไหมครับ เราก็ตัดออกนิดนึง ที่สำคัญคือเราต้องจำชั้นให้ได้ว่าเราติดถึงชั้นไหนแล้วนะครับ ปลายกลีบแต่ละชั้นต้องสูงเท่ากัน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับชั้นที่3นะครับ1 2 3วิธีนับนะครับ1 2แสดงว่าอันนี้ยังขาดอยู่นะครับ1 2 3 1 2 3นี่แสดงว่าชั้นที่3แล้วนะครับ ชั้นที่3เสร็จแล้วนะครับชั้นที่3ต่อไปชั้นที่4ครับ หรือถ้าจะพอแค่นี้ก็ได้แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่าเรามีใบไม้อื่นๆเช่นมีใบตองใบหมากเนี่ยเรามาติดชั้นนอกเป็นสีเขียวก็ได้ แต่นะครับเนาะ โอเคครับ มาต่อชั้นที่4นะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ใบตองมาปิดข้างบน เรียบร้อยนะครับกระทงสำหรับ ใส่ ชิ้นงานแกะสลักนะครับประดิษฐ์จากใบลิ้นกระบือ นะครับ เนาะไปลองฝึกทำดูนะครับไปลองฝึกทำดู อะไรประมาณนี้ครับ